ไม่สูงค่ะไมนน่เลยเนาะค่ะไม่ติดโจมาเฮ็ดนั่นพิษมะก,กอกค่ะแต่เลี้ยนในก็ตึกตรมพักมันอยู่ขนาดนะมีหมักเขือไข่เป็ดนะคะแล้วก็หนอนนคะหนอกลับมาตัวค่ะม้อในก็ติดเป็นผักกาดส้มหงค่ะวันเป็ดเจอะเข้มเล็บไหนยอดผักกาดส้มหงเลยคะหนอ ค่ะก็น้องคำเอ๋นี่ก็เตีมาเฮ็ดน้ำพริกมะกอกนะคะเนาะมาี๋ยวนี่ก็ตำเย้าค่ะทนเนา่าน้ำพริกมาคือส้ตมตำมาค่ะมาใส่เกลือฮินโชมัน,นะะเนีเค่ค่ะเนาะอ๋อค่ะเย้าใหญ่เย้าค่ะน้ำพริกมะกอกน้องคำเอ๋ค่ะก,ก็มาขอหล่นนอกน้ำมันก้อยเนี่ยค่ะเนาะผักกับมันก็เตีมีผักนา่งน่วยเนะะี่ยค่ะผักเจียมจอย พักเมียงแกงวายหยดเน่งนะะี่ค่ะก็มีมะเขือมะเขือต้มหน่อหน่อต้มเล่ใบหมวกในค่ะหน่อก่อมหัวตั้งเมืองพี่น้องขอเปิดห้องอีหังนี่ค่ะน,ะะน,ะะนะะี่ค่ะติดเป็นน้ำพิทมะกอกนะะี่ค่ะ ค่ะพี่ๆน้องๆเขาค่ะย้อนน้องคำเอย้อนผักไวจ้จอนะะเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามปันน้องคำเออีกหนึงเลยค่ะน้องคำไม่ไม่เฮ็ดเขาเฮ็ดพักเหนียงนะคะนคเ,ออเ,าเ,เนาะ,ะเฮ็ดปันนีตุ้ยนะคะ่ะบู้ว่าตั้งเมืองปีเมืองนะะ้องเขาตั้งเมืองโอ้ยก่อขอบเปิ้ลห้องวายหังตั้งเมืองน้องคำเอ๋น้องคำเออ,อยู่เมืองศาสตร์ค่ะเปิ้ลห้องวาน้ำพีดมะกอกนะคะ่ะเนาะสะไข่เฮียอีกนึ่งนะคะ่ะมันก็เข้มเรียบปีจัยนะคะ่ะ ก็ไม่แต่เป็นผักกาดส้มหงข้าคะ่ะน้องคำเอฮ็ตหงซุกเยาค่ะนะในคะ่ะผักกาดส้มหงคะ่ะ โอเคอ๋มวาพี่น้ขอเดย์อยู่ตั้งหลายในค่ะนอก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องคำเอไลค์ค่ะตีดช่องของน้องคำเอในค่ะนอดีเจน้องคำเอในค่ะก็ช่วงนั้นไปอะไรกับจัดรายการเตือนประกาศจัดรายการก็อะไรมาเฮ็ดเหนียวค่ะนะเจ้ากุนเอาแต่อะไรมาเฮ็ดทำคลิปเมลเล้งเมอคำ่ำในค่ะนอปนห้องว่าตั้งในปนห้องว่า พ่อกังคำเลยคะเนาะน้องคำเอบอกตีเลยมาเฮ็ดขิดอย่างมึงปกติเลยมาเฮ็ดกังเนาะนะคะปพาว่ากับจดรายการในคึ้นในตีไร่ยายกะเฮ็ดกับจดรายการตอนบ่ายนะคะเนาะจัดรายการวิทยุค่ะ FM 97อมเมกะเฮิร์ตนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องคำเอจอมนะคะเนาะก็น้องคำเอเป็นมะกลบวกกะอินนึงแย่าะนะคะเป็นพี่น้องตั้งเมืองศาสตร์ค่ะ เ็ว่าบมังกอก่อมูหถามมากค่ะนอะ้นองน้องข้าแม่ิ่นพี่น้องตั้งล้านนะคะน้องขแม่ฝิ่นพี่น้องตั้งเมืองศาสตร์ในะค่ะนอะ <c oughs> ก็ฝากไว้จอมหนะะ่อยค่ะติมเต่เฮ็ดคลิปเหมีย่ยงพี่น้องเขาบ่อยๆนะคะย้อนก,ไก็ไล่ก็แช่เฮ้ไล่มันนำ้นำๆติไล่มาเข้าติไล่มาไล่สดในติ๊กต็อกนะคะใหม่สรนค่ะ